สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมขวัญนะครับ วันนี้เราจะมาทำวิธีทำคลิปลง YouTube นะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นไง ง่ายๆครับทุกคนคลิปนี้ไม่นาน ก็ก่อนอย่างแรกแล้วก็ถ่ายรูปอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาใน YouTube แล้วทุกคนก็เห็นตัวบวกนี่ไหมครับ ข้างล่างครับทุกคน กดเข้าไปครับ เดี๋ยว โอเค นี่ครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ให้เรากดอัปโหลดวิดีโอครับทุกคน นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ <coughs> กดคลิปไหนก็ได้ที่เราอยากจะลงครับทุกคน หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ตามใจเลยครับ ถ้าใครอยากใส่คำอธิบายอะไรก็ใส่ ถ้าจะเป็นลิงก์ก็ใส่ได้ครับทุกคน หลังจากนั้นแล้วก็กดถัดไปครับทุกคน พออันนี้ก็กดอัปโหลดไปเลยครับทุกคน แค่นี้ครับทุกคน ก็จะได้เลย <coughs> ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ